อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
คิเลียน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงชาวฝรั่งเศส ตอบตกลงเป็นสมาชิกใหม่ของราชันชุดขาวในฤดูกาลหน้า โดยจะประกาศอย่างเป็นทางการหลังจบนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ทีมงานโกได้รับรายงานว่า คิเลียน เอ็มบัปเป้ นักรุกตัวเก่งของแปแชร์ ตกลงย้ายซบเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้ว หัวหอกฝรั่งเศสจะหมดสัญญากับแปแชร์หลังจบฤดูกาลนี้ และแน่นอนว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ แม้ทีมจะโน้มน้าวใจให้อยู่นานๆ และได้เลือกราชันชุดขาวเป็นสถานีต่อไป เรอัลมาดริดมีการเจรจากับเอ็มบัปเป้มาตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา และได้รับการตอบรับจากนักเตะเรียบร้อย เหลือเพียงแค่ตกลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ยังมีการรายงานอีกว่า เรอัลมาดริดจะประกาศคว้าตัวเอ็มบัปเป้อย่างเป็นทางการ หลังจบนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมายอมรับตามตรงแล้วว่าตนอยากได้คีเลียน เอ็มบัปเป้มาร่วมงานด้วยจริงๆตามข่าวลือ แต่จะไม่โดดเข้าไปร่วมวงล่าลายเซ็นร่วมกับคู่แข่งอื่นๆเด็ดขาด เพราะค่าเหนื่อยสูงเกินกว่าที่เพดานสโมสรจะรับไหวนั่นเอง ถามว่าผมจะพาลิเวอร์พูลไปร่วมวงล่าตัวเอ็มบัปเป้ในช่วงตลาดซัมเมอร์เหมือนทีมใหญ่อื่นๆไหมนะหรือ คำตอบชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ สำหรับวันเดอร์คิดที่ชื่อคีเลียน เอ็มบัปเป้เขาเก่งมาก มีพรสวรรค์สูงมากจริงๆและผมก็อยากได้ตัวมาร่วมงานด้วยที่ลิเวอร์พูลเหมือนกับโค้ชคนอื่นๆนั่นแหละ มีใครบ้างที่ไม่อยาก train เด็กคนนี้ นั่นคือคำชื่นชมที่ผมมีต่อเขา แต่ถ้าหากเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญาย้ายทีมก็ต้องสารภาพตามตรงว่าไม่มีอะไรจะพูดเลย แม้ข่าวลือต่างๆจะออกมาหลายกระแส ฟังดูเป็นเหตุเป็นผล แต่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันแม้แต่นิดเดียว อนาคตระหว่างเอ็มบัปเป้กับลิเวอร์พูลมันถูกกำหนดเอาไว้ชัดเจนแต่แรกแล้วว่าไม่มีวันบรรจบกันได้อย่างแน่นอนซึ่งผมโอเคกับสถานการณ์เหล่านี้ด้วยความจริงใจ แม้จะเสียดายไปบ้างก็ตาม คอลูกหนังทั้งโลกต่างก็หลงไหลในฝีเท้าของเอ็มบัปเป้กันทั้งนั้น ถ้าหากมีใครไม่ชอบและบอกว่าเกลียดวิธีการเล่นฟุตบอลของเขา ผมว่าคุณต้องหันกลับไปถามตัวเองแล้วว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ย้ำอีกครั้ง ผมจะไม่โดดไปร่วมวงไล่ล่าเอ็มบัปเป้เด็ดขาด ลิเวอร์พูลไม่เกี่ยวข้องอะไรกับดีลนี้ด้วยเลยแม้แต่น้อย และด้วยความที่เขาคือนักเตะระดับ world class จึงมีทีมระดับมหาอำนาจเข้าไปรุมจีบมากมาย ซึ่งมันก็คือเรื่องธรรมดา เดวิด เบคแฮม ประธานแฟรนไชส์อินเตอร์ไมอามี่แห่งเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐ ถูกเปิดเผยถึงภารกิจเดินทางมายังกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ว่าไม่ได้แค่มาโชว์ตัว แต่เพื่อตกลงสัญญาลูกผู้ชาย เอาเลียโนเลเมสซี่ สตาร์ปารีสแซงต์แชร์แมงไปร่วมทัพกลางปี สองพันยี่สิบสาม รายงานจาก DirecTV Sport มองว่าการเดินทางมากาตาร์ของแปแชร์ก็เพื่อเอาใจกลุ่มเจ้าของสโมสร แล้วก็เชิญเบคแฮมในฐานะศิษย์เก่ามาร่วมพลด้วย แต่จริงๆแล้วนี่คือการเดินทางมาคุยธุรกิจ ระหว่างอดีตปีกขวาเท้าช่างทองกับเลียโนเลเมสซี่ เมื่อแหล่งข่าวระบุว่าเมสซี่จะเข้ามาถือหุ้นกิจการอินเตอร์ไมอามี่มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีแผนว่าหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหมดสัญญากับแปแชร์แล้ว ก็ตอบตกลงกับเบค เบนเข็มไปค้าแข้งที่เซาท์ฟลอริดา ทิ้งทวนอาชีพในฐานะผู้เล่นเรทพิเศษ นอกเหนือเพดานทีม พ่วงโปรโมทแฟรนไชส์ให้กลายเป็นทีมหัวแถวเมเจอร์ลีก และเพิ่มมูลค่าแก่หุ้นที่ลงทุนไป เลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการตัวพอล ป็อกบามาร่วมทีมมากกว่าโอเรเลียง ชัวเมนี่ ป็อกบาถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวกับแปแชร์ในช่วงที่ผ่านมา กองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีกำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาล และมียูเวนตุสกำลังเจรจากับตัวแทนนักเตะเพื่อหาข้อสรุป รวมไปถึงฝั่งปีศาจแดงที่ยังคงไม่ปิดโอกาส และกำลังรอเอริกเทนฮากให้เจรจานักเตะก่อนตัดสินใจ รายงานจากฟุตแมกาโต้เปิดเผยว่า เลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาแปแชร์ แสดงความต้องการอยากได้ตัวป็อกบาอย่างมากในหน้าร้อนนี้ แม้ว่าสโมสรดังลีกเอิงมีข่าวกับชูอามานี่แข่งอนาคตไกลของโมนาโกเช่นกัน แต่สื่อแดนน้ำหอมเปิดเผยว่าผอ.บาซิลจากปาเดอแพรงชื่นชอบแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีมากกว่า และหากพิจารณาถึงค่าตัวบวกกับการแข่งขัน โอกาสได้ป็อกบามีความเป็นไปได้มากที่สุด แต่กระนั้นแปแชร์ยังต้องรอการตัดสินใจ ภายในทั้งในส่วนของนโยบายต่างๆ